ปีบนิวผนนมนมเกตกราบุมมานาสการสุมีท่าจารประสงอีสาลจะคานไยวิสุทธิทรงเป็นอกเอกองค์ธรรมะวินยัยสืบสาศาสตร์พระไตแห่งยุคสมัยเทราจารตรงผู้แตกชาด้วยปัญญาณาณเจ้งสองศิขาดท,ทั้งสองทันาทาดผู้ราวิปัสสนาบุมมาจารี ชีวิตพระธาตระดาปฏิปทาของทางปัญญาเวไนยิกรสุเตสนอ่อนสอนยมำพิ่นเทศตอนแสดงทำ่าวโดยถ้อยคำนำอัมมาริสุนทีใจโชติปัญโยมหาธีรุ่งเมืองไสยจันทารังแจงวิสุดธิแสงมณียมไพต้องดาวเด่นใดสว่างไปไกลถึงที่